สวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ดี ดี Channel นะครับ อยู่กับเกมเดิม อาร์ โอ โอ Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ก็มันใกล้ถึงแล้วเว้ยทุกคนนะครับ ในการที่จะแบบการันตีสัตว์แดงสักที ผมไม่มีสัตว์แดงเห็นปะ ไม่มีนะครับ แล้วก็ไปเก็บสะสมตั๋วมาจนแบบมันน่าจะใกล้ได้แล้วครับ ได้แล้วเปล่าวะ เก้าสิบสี่ กับ ยี่สิบเก้า เอ้ย น่าจะได้แล้วนะ ได้แล้วครับ คิดว่าน่าจะได้การันตี อยากรู้ก่อนว่าจะออกก่อนการันตีไหม มันควรเอากวางหรือเอาคนเราดีทุกคน คือบางคนก็บอกว่ากวางดีแต่ผมอยากได้วาคิลี่อยู่ทุกคน <laughs> มันเท่กว่ากันมากเลยนะจริงๆ จริงอยากวามันเท่อะชอบวาที่มันเท่เอาวาแล้วกัน <laughs> เปลี่ยนกันอย่างนี้เลยเอามาทุกคนมามาก็เดี๋ยวลองสุ่มดูครับลองสุ่มแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนตัวที่อยากได้คือจะเป็นเอ่อต้องเอาตัวอะไรมาวะเออ damage เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ใส่วงใส่เวทแล้วว่าไปอ่ะตามนี้แล้วก่อนละกันครับอ่ะโอเคทุกคนนะครับก็ยังไงก็คือน่าจะได้อยู่แล้วคลิปนี้นะครับแต่ว่าอยากรู้มันจะมีหลุด rate หรือเปล่ามีอะต้องมีมั่งแหละเออซวยมาเยอะแล้วต้องมีมั่งครับต้องมีมั่งแหละเปิดไปหนึ่งอันชิมลางไปก่อนชิมลางไปก่อนเรียบร้อยครับสบายใจฮะหนึ่งอันชิมลางแล้วเปิดห้าอันไปเลยมาไหมมาไหมแล้วแบบนี้แบบนี้ก็ไม่มาดิเหลืออะไรอ่ะอีกยี่สิบครั้งเพื่อการันตีแต่มันต้องหลุดหลุดเลทนิ่งสนิท <laughs> stat นิ่งสนิทคือรู้รู้เลยรู้เลยว่าใช่โอ้โหแล้วนี่มันแบบไม่เอียดอาร์ตเลยอะไม่แบบกึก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 เลยอะไม่ให้ลุ้นเลยว่ะไม่ให้ลุ้นไม่ให้ลุ้นเลยเหรอตั้งหน่อยหนึ่งหลุดไม่หลุดเลทเลยเหรอเอาดีๆ <laughs> แล้วนี่มันการันตีเออมันก็ได้อะไรนี่อ่ะไปครับได้เลยว่าไปมันการันตีไงมันได้อยู่แล้วนะโอ้โหมันไม่มีหลุดเลทมาให้ผมได้ชื่นอกชื่นใจแล้วเป็นวาคิลี่ <laughs> อย่าแล้วผมอยากได้ไอ้ดวงก่อนแล้ววามาก่อนโอ้โหดวงปวดตับเลยอยากได้ดวงวามาก่อนชีวิตอะวาก็วาครับวาก็วาไหนๆเขาก็มาแล้วนะอืมแต่มันยังเหลือตั๋วอยู่สามมันก็สุ่มไปนิดนิดนึงเผื่อมันหลุดเลทเผื่อดวงบอกตามมาด้วยตามมาหน่อยโอ้โหแล้ว stat ไม่ขึ้นอย่างนี้คือชัดเจนชัดเจนว่าไม่ใช่แล้วอันนี้ทองมาแบบการันตีไม่รู้ไม่การันตีหรอกการันตีหรอเออการันตีมาอยู่แล้ว โอเคครับก็ ก็ตามนี้แหละทุกคนตามสภาพที่เห็นนะฮะก็ <laughs> เรียกว่าใช้ตั๋วฟรีหมดเกลี้ยงนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บสะสมกันใหม่แล้วกันแล้วว่ากันใหม่นะครับก็ อดได้ด้วงเลยอยากได้ด้วงในการดึงมอนมากเลยแต่ไม่ได้ก็ช่างมันไม่เป็นไรครับอ่ะโอเคทุกคนยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับยังไงฝากทุกคนด้วยนะฝากกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกระดิ่งตามด้วยเวลาผมลงคลิปหรืออะไรมันจะได้แจ้งเตือนนะสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับยังไงเดี๋ยวเจอทีนี้ part หน้านะทุกคนนะ บ๊ายบายครับ